เดือนที่แล้วพวกเราได้ดำดิ่งโอ้ยจะเกินอะไรนักหนา
โอ้
เข้าคลิปเลย
Seven Deadly Sins หรือว่า
intro ไม่ต้องอะเสียเวลา เดือนนี้คือบาร์แห่งความเกียจคร้าน สี่สิบเจ็ดเนี่ยจะได้เจอกับเอ่อเบลเฟกอร์ปีศาจที่เอาแต่สั่งให้มนุษย์ทำโน่นทำนี่ ส่วนตัวเองก็นั่งขี้เกียจนอนกินภาษีไปวันๆลูกเล่นใหม่ของ ดี แอล ซี ตัวนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์พลัง ที่จะลดเรื่อยๆถ้าเราเดิน และถ้าเรายิงปืนกระโดดข้ามเกาะปีนไต่ รัดคอคนปาของใส่คน เราจะโดน damage ถ้าหลอดหมดเนี่ย เราก็จะเจ็บจนตัวตายเลย ซึ่งถ้าหลอดไม่พอทำไงล่ะ มันมีทางแก้ ในด่านจะมีคนวิ่งจ็อกกิ้งอยู่ซึ่งจริงๆไม่ต้องมายุ่งกับเขาก็ได้นะ แต่ถ้าเราไปฆ่าหรือว่าตีให้เขาสลบเนี่ย เราจะได้เปอร์เซ็นต์พลังกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเล่นเนี่ย ไอ้ปีศาจตัวนี้เนี่ยมันก็คอยบ่น แล้วก็หาวใส่เราไปช่วงๆ รอซะผมอยากจะนอนจริงๆเลย โอ้ย ในด่านเนี่ยก็จะมีหอยทากยักษ์ ซึ่งจะมีของลอยอยู่ให้เราไปหยิบใช้ได้ ซึ่งจะเป็นของที่ช่วยในการผ่านภารกิจ แล้วคุณสงสัยใช่ไหมล่ะว่าทำไมเกล็ดคานต้องเป็นหอยทาก <laughs> ไม่บอกขี้เกียจจบเลยละกัน จบ